เจอเจอคุณชาวีคุณชาวีขอเล่นด้วย
ไปเลยครับคุณกัปตันหน่วยผักอดีตร้อยดาว
เอ้ย อุ้ย
เออคุณชาวีไม่รู้จักกับตันหน่วยผักเหรอครับ
เวอร์จัด อย่างเงี้ยไม่แพ้พี่อย่างเงี้ยไม่แพ้
อื
อืม
มเจออาหวัง
ถึงตาคุณแบนแล้ว
คุณชาวีเล่น อะไรคะปกติพี่แป้งไม่สุภาพขนาดนี้
เออชาวีเล่นซับเองครับ
เน่ทำน้ำเสียงคุณชาวีและสาวแพงครับครับกูเล่นอะไรเนี่ย
ชาวี
ผมเล่นอะไรเนี่ย
อ้าวพูดตามกูทำไมให้หนูเล่นอะไร
ตันหน่วยผักเล่นแครี่ไปครับ
อะไรนะพี่
มันได้ยินกูปะวะไม่ได้เปิดไมค์ไม่ใช่เหรอวะทำไมเหมือนไม่ได้ยินกูหมดเลยวะเนี่ย
เกือบจะได้คอนเทนต์แล้วครับห้า
ผมป่าโอเค กูเล่นอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ
領域展開。
แครี่ก็ไม่ใช่
ชานมไข่มุก
ป่าก็ไม่ใช่กูไปอะไรเนี่ยตอนเนี้ยกูงงว่ะหนูไปไหน
無量空処。
อ้าว ไปนอนไหมครับ
เอาไล่กูไปนอนดิ
กลางครับกลางครับเดี๋ยวผมซับให้
อ๋อโอเค
เปิดเพลงอะไรดีวะเอาแบบให้มันแบบไฟในการเล่นอะ
บอกพี่
รั่วจัดห้าสิบห้าไอ้บ้า
เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเปิดเพลงอะไร
หมอกเพลงชื่อหมอก
เพลงอะไรวะกูอยากฟังด้วยนะว่ะเพื่อนเพลงอะไรที่เหมาะกับการเล่น อาร์ วี วะ
ฮะอุ้ยมึงนี้แดงไอ้เหี้ย
ฮะ อ้าว
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
อาร์ โอ บี
อันนี้หมอกหนาไปนิดนึงครับคุณแซลมอน
ขอไปเบิ้งไหลด้วย
อันนี้หมอกไหม หมอกเดียวกันไหม
คืออะไรเนี่ยเขาติดตามไม่อยู่เขาไป
ま、
จอคอ
好きな、
เอ้ย เรารู้มือนี่ ใช้ได้
อืมดูไม่อยู่แล้ว
ใช้ได้ใช้ได้
無限。ほら、来いよ。
เออ
เอทีเอ
お目が高い。
เอ้ย
無限。
มาหลอดครึ่งหลอดนะ
เย็ดเย็ดเย็ดคอเกมคอเกมเย็ดเย็ด
ลิปพะเฉยหลุดเลยพี่
お目が高い。術式反転。
นี่หมอกรุ่นไหนเนี่ยพี่
อะไรอ่ะ
อันนี้หมอก
หมอกอะไรอ่ะ
若人から青春を取り上げるなんて
หน้าหนาวครับ ที่ไม่มีใครกอด
許されていないんだよ。
หน้าหนาวที่ไม่มีใครกอด
เรา
เหมือนกับปลาหลอดที่ไม่ได้ถูกใช้ครับ
เหมือนประหลอดที่ไม่ได้ถูกใช้
เอาเลยครับครึ่งหลอดแล้ว เจ็บมาก
無限。
ตายนะไอเนี่ยตายแน่ร้อย
ใช่เหรอ
お目が
ร้อยเลยเหรอ
จริงๆจริงไว้ใจผม
เฮ้ย ไม่อันตราย โอ้โหโหดเกินไม่ไหว
นะครับผมอดีตกอล์ฟ
โหดไม่ไหวเอาไปเลย
โอ้โห
お目が高い。
เดี๋ยวชาวีเอาให้ครับ
นี่ชาวีเอาให้นะครับชาวีเอาให้ครับ
準備バッチリってわけだ。これで負けたら言い訳できないよ。
ครึ่งหลอดหมดนะ
พี่ตายพี่พี่ตาย
พี่ชาวีสตันเรา
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาตัวเดียวเอามาเราตัวเดียวสวย
ไปเอาเลยไม่รัดไม่รัดผมไม่รัด
โอ้โหมันเป็นแสนเซิร์ฟเหรอวะสองศูนย์บอกไม่ลาด
เอาเลยน้องเอาเลยน้องกูไม่รัดอยู่แล้วเว้ย
เออขอเปิดคิวนี้ก่อนแล้วกันนะ เอ้าทำไมปักไปทางซ้ายอะ เอ้าฟอกแมปพอดีเหรออะไรวะกูปัดไปทางซ้ายได้ยังไงพี่ชาวีออกมาแล้ว
ほら、来いよ。
โหเล่นล่างทิ้งเลยมาดิ วัยรุ่นแรงคอนใช่ไหม
ในยาพี่ต้นเกมอ่ะ
無限だよ。
อืม
อืม
เดี๋ยวก่อน ถอยก่อนถอยก่อนลึกไปลึกไป
โอเคโอเคครับถอยครับผมถอยก็ถอยครับ
อันนี้
อุ้ย
อันตีอันตีอันตีสองอันตีสอง
พี่ชาวีแดฟ พี่ชาวี แดฟ
無限。
ยัดเข้าไป
เอาเลยเอาเลยผมไม่รัดผมไม่รัด
ไม่ลัดอีกแล้วอ่ะ
ほら、来いよ。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เจ็บอีก
โอ้ยบัง
สวย
土産じゃない。
ฮ่าฮ่าวับสวย
僕が帰りの新幹線で食べるんだ。
ด้วย ผมว่าผมจนเกินไปแล้วไอ้เหี้ยศูนย์หนึ่งสี่ ทำไมกูเล่นแรงน้อยกูเล่นไม่ออกวะเนี่ย
ไอ้ข้างล่างน่าจะตายเนี่ย
ไม้ด้วย
お目が高い。
ไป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 พี่ชาวีผมมาแล้วครับ
โอ้พี่ตั้งตั้งสามแล้ว
เออ
แนวป้องกันศัตรูหายไป
พี่
เอ้ยยกกันนะยกกันนะ
แล้ว คลิปกำลังถูก
พี่ชาว
ตัดให้คุณเซนี
สวย
เออ
ไม่ลาดแต่กูลาดนะบอกเลย
สวยเฮ้ย
You have defeated an enemy.
มีภาพนะเกมเนี่ย
เฮ้ยจะบอกว่าเกมก่อนไม่มีภาพอย่างนั้นเหรอใครทำพี่ชาวีกูตายวะเนี่ย
無限だよ。術式反転。
ลงมาทำอะไรกันล่าง
赤。
ครึ่งหลอด
เชี่ยสตันทีเดียวครึ่งหลอดนี่มันกิลเดอร์อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห
เอาเลย
お土産は期待するな。
ครึ่งหลอดอีกปะเนี่ย
เอาเลยครับมาเลยครับ tulen
โอ้โหเขาเสิร์ฟมาให้นี่สวยไอ้เหี้ยมึงตายเองกูไม่ได้ฆ่าด้วย
สวย
お目が高い。
กูไปละ
เยียบ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
สวยกูไปละ
ชิวครับชิวให้คะแนน
動いたね。無限だよ。
มารอเจ็บ
無限。
มาหลอดเจ็บอืมมาหลอด
พี่
อีก
เจ็บ อืม
術式反転。
เจ็บ
赤。
โอ้คุณไม่เจ้าไม่ได้เลยยัดแม่
お目が高い。
ยิงดิยิงดิตรงกลางเนี่ยน้องยิงดิ
จะไปยู
ของเราถูกโจมตี
โอ้
ไม่ทันว่ะ
Your tower has
ปีกเลยยัดแม่
destroyed. Shut down.
อื มอืมแม่งฟิกดอกเต็มๆด้วย
お土産は期待するな。
เรียบร้อย tulen ยังเอา
เฮียกูแค่มาทันเดอร์เบิร์ด tulen ยังเอาอ่ะ
มันขึ้นไปปิดว่ะ
無限
โอ้โหเห็นละเห็นละเห็นละ
กลางให้
術式反転。
โอ้ยไม่ปกป้องไม่ปกป้องแบบกับตันหน่วยผักหน่อยเหรอ
赤。
กลางก็โดนบนก็โดน
挙式。紫。
ช็อกช็อก
無限。
เฮ้ย
คิวไม่โดนอีกพี่ อันนี้หนักเลย
術式反転。
โดนคลิปโอ้
มันถึกจังวะไอ้
โบ
赤。
มาหลอดตัวนี้
โบว่าโบควรไปนอนว่ะ
อ้าว ใครชื่อโบ
お目が
ขอโทษขอโทษครับวันนี้ผมมือตกว่ะ
無限だよ。
ไม่ไม่โบว่า
術式反転。
โบว่าเฮียเล่นดีแล้วนะ
赤。
เฮ้ย
ไม่เลยครับ
เฮียเล่นดีแล้วนะ
เฮียเล่นดีแล้ว
เฮีย เฮีย
อ้าว
คลิปก่อน
โอ้
เฮียชาวี
อะไรไม่ไปน้ำมันตื้นเหรอ
นี่ไม่ใช่คุณชาวีนี่มันเฮียชาวี
โอ้โห
ไม่น่าอย่าง
สวยไหมไหมล่ะ
เฮียเฮียชาวี
ไอ้ไอ้กางเกงรัดไข่เนี่ย
อะไรนะกางเกงรัดไข่ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่เอา ชิวชิวชิว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อยากได้ด่า
ภาพอยู่ ตันฟอร์นะโดน
เฮ้ยเย็ดเย็ดเย็ดเฮ้ยมันจะแปะกูแล้วเพื่อนโอ้โหมันลำตึงโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันลำตึงเฮ้ยมีฮิวเฮียชาวี
โดนตันอีก เอาเจ็บแล้ว
เฮียชาวีช่วยหนูด้วย เฮียชาวีโอ้โหฟิกยกคุย
เรียนเอาเลยครับ ช่วยอยู่ผมช่วยอยู่
อ๋ออันนี้ช่วยแล้วเหรอ
ไหวครับไหว
無限だよ。
อย่าใจเสีย
อืม
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
ฟอร์มาว่ะผมเชียร์ซีซีให้ได้อยู่
お目が高い。
เชียเช่เชียซีซีให้ได้อยู่ว่ะนี่มันสับ
เอ้ยมันตีว่ามันตีว่า
pro player หรือเปล่าครับเนี่ย
これで負け。
เฮียชาวี
術式反転。
เฮียชาวี stun ให้หน่อยครับเฮียชาวี
赤。
ชักพอสุด
โจมตี Dark Slayer ออกมาแล้ว
เบบี้เกิลมาเลย
เบบี้โก้เลย คืออะไรครับ เพลงนั้นพอนะ
เบบี้
術式反転。
เรียนบาร์บี้
赤。
ครับ
無限。ほら、来いよ。
อีดาโซโป
stun ครับเฮียชาวี
เอฟ
ชื่อ
無限。
จี
มันบัง
โอ้มันบางทัน
ไอ้นี่ นี่ตรามาดิ
เอาวะเอาวะเอาวะครึ่งหลอดเดี๋ยวปะเนี่ยเฮียเฮียยิงนัดเดียวเฮียครึ่งหลอดเดี๋ยวปะเนี่ย
ดูดูล่างว่ะ โอ้ยเฮียกิ้งไม่ไป
お目が高い。
เนี่ยเลย
มามามา
มาวะเฮียบอกมา
มาเลย
無限。
มาเองบางมาเอง
หนึ่งไม่โดนไม่ตาย
Your team has destroyed a tower.
กลางปะมีกลางนะ
お目が。
ป่าป่ากลางได้
ほら、
เฮ้ยขอบูได้ไหมครับ
来いよ。若人から青春を取り上げるなんて
อุ้ยเป็นงานอย่างนี้ขอบคุณครับ
許されていないんだよ。
กลางไม่มีละ
下がって。
อ้าวไอ้เชี่ย
รอรับเว็บล่างเลยพี่
มีชักกระตุกด้วยว่ะ
無限。
รอด
บูม
術式反
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไป
เชี่ยตายสั่งตายเป็นตายโอ้โหจะตัวอะไรเฮีย พ่อมาอย่าไปยุ่งกับตัวนั้นเลย เอาวะ เอาวะ ยังไง เฮียชาวี
ตี
มันไม่ตาย
ก็แบบเฮียกี่ดาวแล้วอ่ะ
ครับเพิ่งยี่สิบกว่าดาวเอง
ยังไง
ยี่สิบกว่าดาวครับคุณโบ
เจ้าคุณโบ
ไม่ได้เล่นเลยอ่ะผมเพิ่งกลับมาเล่นอ่ะผมกะจะเอามาคาเฟ่ป่าไงแต่ เพื่อนมัน
แต่
ไปไปเล่นพับจีเลยบอกว่าไม่ไหวแล้วไง
เอา
อ่า
เฮียไปเล่นพับจีมาก่อนนี่ว่าก็ว่าทำไมยิงแม่น
อันนั้นแบบไม่มีไฟเล่นอ่ะ ผมอยากเล่นแบบปั่นๆเพื่อนอ่ะ
อ๋อโอเคกูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อ
อ้าว ไม่ทันแล้วว่ะ มันติไปแล้ว
จะเกิด
นี่ผมรับป้อมได้นะไม่เอา
โบไปทำเว็บบนนะ
โอ้ย คุณโบ คุณโบคือคนที่เล่นคีล่าว่ะ
お目が高い。さて、どこ
ไม่ออกไปทางนี้
無限。
เอาเลยนะเอาเลยผมมาช่วย
ติดยกไปเนี่ย
無限大。ほら、来いよ。術式反転。
ผมมีสายน้ำเกลือนะใครไม่ไหวมาปฐมพยาบาลก่อนได้นะครับ
ย่านี่มาสอบพับจีหรือเปล่าครับนี่
ผมแบกมาเต็มเป้อะ
ปฐมพยาบาล
เลยครับ
ขอสโคปหน่อยได้ไหม
เอ้ย
ได้หน่อยพี่
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้
มาแล้วพี่
ตาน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 
อยู่ดันอยู่ดันอยู่ดันอยู่พี่ผมดันป้อมอยู่
เนี่ยถ้ากูฆ่าตัวนี้มันจะไม่มีคนกันบ้านอะดิ ไม่เอาไม่เอากูยัง
จบได้จบได้จบได้มาแทงป้อมแทงป้อมให้
ไม่จบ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 กูไม่ตีเคลียร์ wave เพื่อนเคลียร์ wave เคลียร์ wave โอเคนั่นแหละถูกต้องอยากเล่นนานๆอยากเล่นนานๆ
ความ
อ๋อ โทษครับเมื่อกี้ แม่โทรมา
แม่โทรหา
คุณหญิงแม่คุณหญิงแม่โทรมาครับโทษที
อ๋อคุณหญิงแม่
แตกเลย
สวัสดีครับคุณ ซี แอล พี
ของของของโบก็รายได้ปกติไม่รู้ทำไมมันถึงโดน
อุ้ย
พี่
ในที่เรามีสตรีมเมอร์ได้วยเหรอเนี่ยในที่เรามี
นั่นเด็กมันโดน
ไม่ได้บอกอ่ะก็คือมีคนถามเรื่องจุดจุด
สตรีมเมอร์ได้วยเหรอ
ใช่จุดจุดปุ๊บพอบอกไปปุ๊บบินเลยเอ้าคือ
術式反転。赤。無限大。
ใครวะมึงเป็นใครเนี่ยมึงเล่นกับคนดังอยู่เหรอเนี่ย
ไม่รู้ไงว่าเขาให้พูดหรือไม่ให้พูดอ่ะ
คุณชาวีคุณกำลังพาผมมาเล่นกับใคร
เพลงผมได้ละ
เขาเป็นใครเขาเป็นคนดังเหรอ
แกส่งไปบนฟ้าผมเล่นออกแน่พี่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเคครับ
คุณชาวีรอด้วย
พี่ป้าเข้าค่ะ
คุณชาวี ช่วยด้วย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ครับชาวีอยู่นี่ครับชาวีอยู่นี่
ชาวี stop
Destroyed.
ตัดกว่านี้
เออ เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมไม่รัด บนบนนะครับบนนะสามทาง
ล่าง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 
มีคลิปโบนะจบได้
เลยจบเลยจบเลยจบเลย
แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
ไปเลยเคคลิปให้จบเลย
มาผมผมตันช่วยผมตันช่วยอยู่ อ่าตันอีก
ไหว
เอาไปเลยเอาเลยผมล็อก
เฮ้ยพี่เฮ้ยเอาป้อมก่อนพี่เฮ้ย
Executed. An ally has been defeated. Victory!
ชาพีใส่สูตรแล้วผิดอะไรเหรอ
ฟีนิกซ์ช่วยไปสิบเอ็ดอ่ะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับคุณชาวีคุณชาวีรู้จักผมไหมครับ
อันไหนนี่คนไหนพูดคนสองเหรอครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะคนเล่น carry ใครแซลมอนหรือว่า
ผมเองผมเองผมเอง
ผมเล่นออฟครับ